เมือง Bergen Norway ค่ะ เดินเที่ยวคนเดียวค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูหงส์ใกล้ๆค่ะ หงส์คู่นี้ค่ะ Blue Stone นะคะ หรือว่าหินอ่อนสีน้ำเงินนั่นเอง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมนุษย์แวะมาทำธุระที่ในตัวเมือง Bergen Norway ค่ะ ก็เลยถือโอกาสแวะมาตรงนี้ดูน้องหงส์สักนิดนึงค่ะ ตรงลานกิจกรรมนะคะ ตรงนี้ มีหงส์มีนกต่างๆนะคะ ที่อาศัยอยู่ข้างหลังมนุษย์นะคะ อาศัยอยู่ตรงหนองน้ำตรงสระน้ำตรงนี้ค่ะ นี่หงส์ก็จะอยู่ข้างหลังมนุษย์ตรงนู้นค่ะ วันนี้อากาศก็ถือว่าโอเคอยู่มนุษย์ก็จะไปเดินเดินเที่ยวเล่นสักนิดนึงค่ะ เดินเที่ยวคนเดียวค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ แถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยขี้นกนะคะ ขี้นก ตรงนี้ก็จะมีนกเป็ดน้ำ นกพิราบ มีหงส์นะคะ มีนกนางนวลค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะเต็มไปด้วยต้นซากุระนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นปลายปลายหน้าหนาวอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูหงส์ใกล้ๆค่ะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีหงส์คู่รักอยู่ ตรงนี้ค่ะ นี่เลยนี่เลย แล้วก็จะมีพวกนกเป็ดน้ำนะคะ นกพิราบ นกนานาชนิดค่ะ ที่อยู่บริเวณนี้นะคะ บนภูเขายังมีหิมะอยู่เลยค่ะ นกพิราบเนี่ยมีอยู่ทุกที่เลยจ้า มาดูกัน นี่น้องหงส์ค่ะ น้องหงส์ น้องหงส์นะคะ น่ารักมาก หงส์คู่รักนะคะ หงส์ก็เป็นสัญลักษณ์ของความรักเนาะ นี่นี่นี่ค่ะ น่ารักมาก น่ารักมาก นี่พามาดูใกล้ๆนะคะ มีหงส์อยู่หนึ่งคู่ค่ะ ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนู้น ไกลๆหงส์หรืออะไรนั่นไม่ได้ใส่แว่นตา อันนั้นไม่ใช่ น่าจะเป็นแค่ลูกบอลนะ เป็นทุ่นอะไรประมาณนี้นะ ตรงนี้จะเป็นมีหงส์อยู่คู่เดียวค่ะ นี่ มีหงส์คู่รักอยู่หนึ่งคู่นะคะ หงส์ก็เป็นสัญลักษณ์ของความรักจ้า นี่ มันก็จะเป็นเป็ดเอยเป็นนกเป็ดน้ำ นกนางนวลนะคะ ประมาณนี้เลย นี่เดี๋ยวมนุษย์ก็จะไปเดินดูของลดราคาค่ะ แถวนู้นนะคะก็จะเป็นต้นซากุระค่ะนะคะ นี่มนุษย์จะให้ดูอันนี้ต้นซากุระ หน้าหนาวต้นไม้เขาก็จะผลัดใบแบบนี้ค่ะ ก็เป็นปลายปลายฤดูหนาวแล้วนะคะ นี่เลยนี่เลย ไม่รู้ว่าดุไหมนะคะ ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ กลัวอยู่นะ ตัวใหญ่มาก นี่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  ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเมือง Bergen Norway ค่ะ ศาลาดนตรีนั่นเองหรือว่า Music Pavilion นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งถ้าเกิดว่ามา Bergen Norway ต้องแวะเช็คอินถ่ายรูปค่ะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะแถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้ดอกซากุระค่ะ ไปกันต่อค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตรงนี้สงสัยไหมเอ่ยว่าคืออะไร คือใบสนนะคะ ใบสนที่เขาเอามาคลุมหัวทิวลิปไว้นั่นเองค่ะ กันหิมะกันความหนาวให้กับหัวทิวลิปค่ะ พอถึง Spring Summer นะคะ หัวทิวลิปก็จะเริ่มแตกหน่อแล้วก็บานสวยนั่นเองจ้า นี่เลยนี่เลย อีกหนึ่งจุดนะคะที่จะต้องแวะมาเช็คอินก็คือตรงนี้นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ Spring Summer เขาก็จะเปิดตรงนี้ค่ะ เป็นน้ำตกนะคะกับดอกไม้สวยๆ อีกจุดหนึ่งที่ต้องแวะมาค่ะ อยู่ติดกับ Hotel Norge นะคะ นี่เลย พาเพื่อนๆเดินมาดูตรงนี้ค่ะ Blue Stone นะคะ หรือว่าหินอ่อนสีน้ำเงินนั่นเอง นี่เลยค่ะ ถ้ามีกิจกรรมมีการวางดอกไม้ มีการไว้อาลัยนะคะ มีการจัดกิจกรรมเขาก็จะจัดตรงนี้ค่ะ หินอ่อนสีน้ำเงินนะคะ Summer นะคะ โซนตรงนู้นจะเต็มไปด้วยกุหลาบสวยมากเลยค่ะ แต่ว่าวันที่มนุษย์มานี่ก็คือปลาย winter จ้า แต่ว่าหิมะละลายหมดแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่มาเมือง Bergen Norway แล้วก็ต้องแวะมาถ่ายรูป หรือว่าเช็คอินสักนิดนึงค่ะ อนุสาวรีย์ชาวประมงนั่นเอง หรือว่า Fisherman Monument ค่ะ นี่เลยนะคะ ตรงย่านนี้ก็จะเป็นย่านเมืองใหม่ แล้วก็ย่านช้อปปิ้งของเมือง Bergen Norway นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นห้างร้านต่างๆนะคะ ห้างสรรพสินค้า ร้านขายเสื้อผ้าของเมือง Bergen Norway ค่ะ ลานกิจกรรมนะคะ ย่านนี้ก็จะเป็นย่านเมืองใหม่ค่ะเพื่อนๆ นี่เลยจ้า ตรงมุมนู้นนะคะก็จะเป็นตลาดปลาค่ะ พามาดูอีกมุมหนึ่งของอนุสาวรีย์ชาวประมงค่ะ นี่เลยนะคะ ยังคงวนๆเวียนๆอยู่กับตัวเมือง Bergen Norway ค่ะ มาอีกฟากหนึ่งของอนุสาวรีย์ชาวประมงค่ะ ตามแม่นุชมาค่ะ ก็เดินเล่นค่ะ เดินคนเดียวเดินไปเรื่อยๆนะคะ อากาศดีค่ะวันนี้ นี่เด็กๆมา นี่ อนุสาวรีย์ชาวประมงนะคะที่อยู่ข้างหลังแม่นุชหนีเด็กๆมาเที่ยวค่ะ ส่งเด็กๆไปโรงเรียนแล้ววันนี้ก็มาเดินดูของลดราคาค่ะ หลังปีใหม่นะคะ Winter Sale ก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วค่ะ นี่ เดินไปกันต่อค่ะ